นี่ว่าหิน
กินยากมึงบอก
อืม
ตอนนี้ที่ข้างในเลย ไอ้เชี่ยก้าวมึงอย่าตกยังมึงมึง
เราเห็นประมาณนี้แหละตัวตัวนึง ตัวที่กูบอกว่า
ไหน
ยิ่งคือ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วแบบว่าอยากเห็นว่าอยากเห็นอยู่มาได้วะ
ก้าวยังอ้อมมา
อีหัง
ว่ากูว่ามึงเคยมาอยู่นะ มึงเคยมาอยู่ยังไงวะ
ไม่เคยมาเลย
กูได้ว่าที่บอกว่ามึงหันไปใครงูเต่าอย่าง
เออคล้ายๆงูอีหลีวะ
เออได้ เออคล้ายๆงูมีหงอน
ว่าเพียงอยู่ใต้ เพียงอยู่ข้างล่างนี่
นี่ไงหินเลยเนี่ยคล้ายๆงูมีหงอน
นี่มาก้าวหานี่มาเลยแบบ
เป็นไง
ลุง
กูก็ไปว่าได้หรอก
โดดข้ามได้อยู่กูคือโดดได้
ก็ได้มึงเที่ยงสิ
เออ
มึงอยากเสี่ยงเดี๋ยวอด
ไม่อยากยังเราไม่อยากตาย แต่ว่าข้ามไปรถอุ้ยเห็ด
ชีวิตมันบ่บ่ท้าทายพอว่ะ
ก้าวมาไหม
ไปไหม
อืม
ชีวิตท้าทาย ต้อง
เนี่ยแค่งูมีหงอน
ไหน แม่นเด้อ
อุ้ยไอเนี่ย
เป็นหินนะน่ะหินไม่ใช่
เออเป็นหิน
อืมอืม
น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัดทางก่อน สำหรับคุณ
เออเออเออ
ก้าวมึงไปทางบอกมันไปทางนี้ ไปทำรับสำหรับตากล้องมาทางนี้สำหรับตากล้องอ่ะ ตากล้องยังมาพี่ตากล้องนะ มาพี่มาพี่
โอ๊ตโอ๊ตถือโทรศัพท์ให้อายก่อน
มาพี่เดี๋ยว มาพี่
ออกมานี่โทรศัพท์
เดี๋ยวอยู่ ใส่ใส่เอาเองลูก ตากล้องแม่งก็เป็นกับปลอดภัยว่ะเดี๋ยวไปหามันฟังได้
รองเท้ากุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขึ้นไป โอ้โหจอไม่รวดดูดิ พี่ก็ปวดอยู่ อยู่มาเลย
แสดงว่าข้างล่างรู้ไปได้
ใช่เหรอใช่เหรอไม่ใช่เหรอ ยายพะอยากมาน้ำเองว่าแม่นเดี๋ยว
เออมึงไปขามมาโลดนี่นี่ยำเนี่ย
เดี๋ยวทุกคน
มาต้องมาแบบมีคนมาคอยแบบมัน
อ่าธรรมชาติที่นี่มัน
แสดงว่ามันต้องล่างรู้อะไร
ตายเดี๋ยวกูลืมถอด
ต้นว่าพญานาคเฮ็ดมาจากหินเด้ปูน
ญี่ปุ่น
กู
ปุ่นนะครับ
โอน
เออปูนครับแต่ว่ามีนักศิลปะเฮ็ด มาจากบ้านนะโตพญานาค ว่าโคตรแพง น่าฟัง
มีหมากอย่างมาหมากกระท่อนดิ
มากระถอด
แม่นบ่
แม่นแต่
ไม่รู้
เฮ้ยมันคือเด้งแท้เด้งเพียงลูกบอลเลย เดี๋ยวเบิ่ง มันเด้อ ตำรวจ เฮ้ย บักก้าวนักสำรวจของเขาบ่กล้าย่างข้าม
โง่ไปหูมาน้ำรู้เลยดิ
อืม ยังลงไปแต่ว่ามันต้องเสี่ยง
มีใครจะพร้อมไปไหม
มาก พร้อมแล้วจ้า
จริงเหรอ
ไม่ไปทางลง
อืม
แต่เสียงอยู่ไกลๆดิ
ไหนไม่ เชี่ยอะไร
เฮ้ยสกลนครถึงเขามา
รบกวนนะ
บ่ประเทศไทย
มันอยู่ในขอนแก่นเขาเนี่ย
เออ ก็แม่นสกลนคร แล้วสกลนครไก่ดิ ดิ
อันนี้ไปกับห้องน้ำไหมฮะ
เอานี่ดิทางนั้นดิ
ห้องน้ำ
เดี๋ยว
นี่ย่างไปทาง
ขอถ่ายรูปมังนี้ก่อน
ใช่ต้องไปห้องน้ำเพิ่นดิ เรากับที่ไหนบ้างเลย
กูต้องสำรวจกูเป็นตากล้อง
นั่นนี่ว่า
ไม่มีเขาไปห้องน้ำเลย
เออที่ก็ยังมาไปดู มันก็ตกอยู่อ่ะ เนี่ยเดือนเก้าเย
ดีดี
ดีเจเก้าหอ
มาทางนี้ดีกว่า
อ่ะ ดีเจ เนี่ยเขาอ่านเยอะ เวียงเก้า เย่เย่ เวียงเก้า เย่เย่ ไอ้เนี่ยจะหยับต้น
เฮ้ยใกล้ใกล้มึงอยู่ตรงไหนวะ
พระเขา ขอท้ายมึงเดียวแบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้เขาพาไปท้าแย่ไป
ไอ้ใช่
กูค้าใจคือเขาไปไหน
จะเปิด จะเปิดโหมดประหยัดแบตไว้อยู่
แม่งไงอ่ะ
เขาต้องไปไหนกูค้าใจยังไง
เออ
มัน นี่ว่ามึงที่เขาลองเจ๊บ้านอย่างไร
บู
อยากรู้แค่นั้น มันดูดิ มาสิ
กูยอมมึงเอากูอยากลงไปอย่างล่าง
เอออยากรู้
ตอนมึงทาง
แต่มันนี้กูคงรู้มาเนี่ย
เขากูหอนเทียนเลยมา
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย
เนี่ย
เหี้ย
กูเจ็บไอ้สัส
เปลี่ยนแบบไงวะ
โอ้
แอปเปิ้ล
โอ้แอปเปิล